เท่าไม่เท่า ไม่เท่านะครับ เพราะว่าโอกาสขึ้นกลางกลางในภาษาของคณิตศาสตร์หมายความว่าในการโยนหนึ่งเหรียญนั้นโยนครั้งที่หนึ่ง <coughs> อาจจะขึ้น ก้อยหรือหัวโยนที่สองอาจจะ ก้อยหรือหัว ก้อยหรือหัวเนี่ยจะเป็น ที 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 เอช แล้วก็ เอช ที แล้วก็ เอช เอช เนี่ย โอกาสเกิดกลางคือคือหัวก้อยเหมือนกันสองครั้งอันนี้ครั้งเดียว เพราะอัตราในการเกิดไม่เท่ากันกลางเกิดเป็นสองส่วน แต่หัวก้อยเกิดอย่างละหนึ่งส่วนนะครับข้อที่ผิดพลาดก็คือข้อขอไข่ ข้อคอควายข้อที่ถูกต้องใช่ไหม ในการโยนเหรียญลูกเต๋าใส่แต้มเข้าไปแต้มหงายเป็นแต้มคู่คี่ลูกเต๋าก็คือมีหนึ่ง สาม ห้าเป็นแต้มคี่สอง สี่ หกอัตราส่วนเท่ากันคือสามส่วนกับสามส่วนนะฮะ ข้อสี่สิบสี่เมื่อโยนลูกเต๋าสองลูกสีดำกับสีขาวสนใจแต้มที่เกิด ข้อใดผิด สนใจแต้ม ที่ออกทั้งสองลูก ถูกไหม โยนลูกเต๋าสีดำกับสีขาว แตกแตกต่างแค่สีของลูกเต๋านะ แตกต่างสีของลูกเต๋าเพราะฉะนั้น sample space ลูกเต๋าเกิดขึ้นได้หกสีดำเกิดได้หกแบบสีขาวหกแบบหก หก สามสิบหกโอเค sample space มีสามสิบหกตัวอย่าง ขอไข่ A เป็นเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มที่ เกิดเป็นสี่ ผลรวมแต้มที่เกิดเป็นสี่โอเคไหม sample space เหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มที่เกิดเป็นสี่จะได้หนึ่ง สาม สอง สอง สาม หนึ่งถูกไหม ถูกนะผ่านนะ คอควาย B เป็นเหตุการณ์ที่ซึ่งแต้มที่เกิดขึ้นต่างกันสองจะได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต้ม ห่างกันสอง ต่างกันสองแต้มมีอะไรมั่ง ต่างกันสองแต้มเริ่มจากหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกไม่ได้ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่งได้นะฮะสี่ สอง อะไรครับอีก สี่ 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 สองอะไรอีกตัวหนึ่งสี่ หกไหม ได้สาม ห้าด้วยอีกตัวหนึ่งนะห่างต่างกันสองแต้ม ถูกไหมหนึ่ง สามกับสาม ห้าห่างต่างกันสองแต้ม สี่ หกอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นอะไร ห้า สาม หมดหรือยัง หก สี่ หมดหรือยังหก สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่งอ่ะหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สี่ สี่ สอง สาม ห้า ห้า สาม สี่ หก หก สี่หมดแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดส่วนทั้งหมดกี่เหตุการณ์ สามสิบหกเอาอะไรตัด เอาสี่ตัดไอ้ตูดสี่ตัดสี่ตัดได้สอง สี่ตัดสี่ เก้า สามสิบหกได้สองส่วนเก้า ได้สองส่วนเก้า เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อคอควาย สมาชิกที่แบ่งที่แต้มเท่ากัน สี่สิบห้า Sample Space ไม่เป็นเหตุการณ์ Sample Space เป็นเหตุการณ์ไหม เป็นไม่เป็น Sample Space คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะนั้นเป็นเหตุการณ์อยู่แล้ว Sample Space เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เซตว่างไม่เป็นเหตุการณ์ เซตว่างคำว่าว่างคือเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้น เป็นไปได้ไหม เซตว่างเป็นไม่เป็นเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เราสนใจแล้วมันไม่เกิดขึ้นเป็นนะ เซตว่างเป็นเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นเหมือนกับโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเราสนใจที่แต้มมันจะขึ้นศูนย์ แปลว่าเกิดขึ้นที่ศูนย์ในครั้งใช่ไหมครับโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกมันก็เกิดแต้มได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แต่เราสนใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต้มศูนย์หรือแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้ามันเป็นไปไม่ได้เราเรียกว่าเซตว่าง เหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นศูนย์กรณีเพราะฉะนั้นขอไข่เซตว่างไม่เป็นเหตุการณ์ผิดนะฮะ ผิด A ให้ A ให้ A เป็นเหตุการณ์ และ S เป็น sample space A intersection กับ S ก็คือได้ A อันนี้ถูกต้อง เดี๋ยวตัวนี้ครูหารไปก่อนนะ A เป็นเหตุการณ์และ S เป็น sample space จะได้ A intersection กับ S เท่ากับ A ถูก มันบอกว่าถูกทุกข้อ ไม่ถูกแค่กอไก่กับคอควาย นะฮะตอบกอไก่ก็ถูกขอไข่ก็คอควายก็ถูก Sample space นั่นเป็นเหตุการณ์ Sample space ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดบอกไม่เป็นเหตุการณ์ไม่ได้เซตว่างไม่เป็นเหตุการณ์ได้เป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจแต่มันไม่เกิดขึ้นในที่สิ่งที่เราสนใจ เพราะความน่าจะเป็นมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ ความน่าจะเป็น เกิดจากตัวเลขที่น้อยกว่าหนึ่งมากกว่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ เกิดข้างหนึ่งความน่าจะเป็นเกิดจากตรงนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสนใจ หารด้วยทั้งหมด แต่ถ้าเราสนใจโยนลูกเต๋าเกิดแต้มคู่หรือแต้มคี่อย่างเงี้ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ เอ็น อี กับ เอ็น เอส เท่ากันก็ออกมาเป็นหนึ่งตัดกันเป็นหนึ่งได้ นะ โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกเหตุการณ์ที่เกิดแต้มศูนย์มันก็เป็นศูนย์ครั้งในทั้งหมด มันก็เกิดศูนย์ได้นั่นเองนะครับ ตัวเลขตรงนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นตอบ กอไก่กับคอควายถูกต้องแล้ว ข้อสี่สิบหก S เป็น sample space ความน่าจะเป็นของ S ให้ S เป็น sample space ความน่าจะเป็นของ S ถูกไหม ความน่าจะเป็นของ S คืออะไรที่ครูพูดไปเมื่อกี้ ถูกไหม sample space เป็น S ความน่าจะเป็นของ S ก็คืออะไรความน่าจะเป็นของ S ก็คือหนึ่งนะ นี่คือความน่าจะเป็นของ S ที่เราพูดถึง เอาสิ่งที่สนใจก็คือ S มาหารด้วยทั้งหมดก็คือตัวมันเองหารตัวมันเองก็คือหนึ่ง ไม่ได้ชีตมาใช่ไหม ทีนี้ดูว่าดูว่า ดูต่อนะ ดูด้วยกัน ขอไข่ถ้า A เป็นเหตุการณ์จะได้ ถ้า A เป็นเหตุการณ์จะได้ พี เอ น้อยมากกว่าศูนย์หรือ พี เอ น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งถูกนะครับ พี เอ มันเปลี่ยน A เราใช้ E นะเราใช้ E เป็น event แต่ A ที่โจทย์พูดถึงคือเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจเป็นตัว A เปลี่ยนตัว A เป็นตัว E เท่านั้นเพราะฉะนั้น พี เอ ต้องน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งและมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกต้องนะฮะ ถูกต้อง คอควายในการโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันโอกาสที่ลูกเต๋าจะเกิดขึ้นแต้มไม่ตรงกันเป็นเท่าไหร่ แต้มไม่ตรงกัน แต้มตรงกันเกิดขึ้นที่กี่เหตุการณ์ลูกเต๋า หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเกิดขึ้นแค่หกเหตุการณ์ใช่ไหมหกเหตุการณ์เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็จะเหลืออยู่สามสิบส่วนสามสิบหก ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์มันก็คือเท่าไหร่ ห้าส่วนหกนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดพลาดคือข้อไหน ข้อผิดพลาดเขาถามหาข้อที่เป็นเท็จ ก็คือ ข้อควาย มา สี่สิบเจ็ด ลูกแก้วสีแดงหกลูกสีเขียวห้าลูก สีเขียวห้าลูกสีขาวสามลูก เขย่าถุงหลับตาอ้าว หยิบขึ้นมาหนึ่งลูก วาง วางไว้ข้างนอกแล้วหยิบขึ้นมาอีกหนึ่งลูก ความน่าเป็นในการหยิบลูกแก้วลูกแรกเป็นสีแดงลูกแก้วที่สอง ไม่ใช่สีแดงเป็นเท่าไหร่ ลูกแก้วสีแดงกี่ลูก ลูกแก้วสีแดงกี่ลูก มีลูกแก้วทั้งหมด แดง หกลูกเขียว ห้าลูกขาว สามลูก นะฮะใส่กล่องใส่ถุงเขย่าแล้วก็หยิบวางไว้ข้างนอกหยิบขึ้นมาหนึ่งลูกวางไว้ข้างนอกแล้วหยิบอีกมาหนึ่งลูก หยิบสองครั้ง นะฮะ เอ็น เอส เอ็น อี หารด้วย เอ็น เอส เอ็น เอส กี่เป็นเท่าไหร่ เอ็น เอส ลูกแก้วมีทั้งหมด สิบสี่ลูกหยิบครั้งที่หนึ่งได้สิบสี่ทางเลือก หยิบครั้งที่หนึ่งได้สิบสี่ทางเลือกหยิบครั้งที่หนึ่งได้สิบสี่ทางเลือกเพราะมีลูกแก้วทั้งหมดสิบสี่ลูก หยิบแล้ววางไว้ข้างนอกแล้วหยิบซ้ำอีกลูกลูกหนึ่งลูกแก้วในกล่องได้เหลือแค่สิบสามหยิบครั้งที่สองได้สิบสาม แต่เหตุการณ์ที่โจทย์สนใจความน่าจะเป็นที่การหยิบด้วยลูกแก้วสี ลูกแรกเป็นสีแดง ลูกแรกมีหกส่วนสีแดง เอ็น อี ที่เราสนใจเนี่ยหยิบลูกแรกก็มีหกลูกหยิบมาหนึ่งลูกหยิบได้หกแบบ ครั้งที่สอง และ ลูกที่สองไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีแดงก็มีกี่ทางเลือก อยู่ที่สองเพราะแดงหายไปหยิบได้แปดทางเลือก ไม่ใช่สีแดง แปดตัด ตัดได้อะไร สองตัด สามแปดยี่สิบสี่ สามแปดยี่สิบสี่ต่อเจ็ด เก้าสิบเอ็ดยี่สิบสี่ส่วนเก้าสิบเอ็ด ครับ อะไรนะครับ ถามว่า อ๋อถามว่าไม่มีอะไร
ข้อสี่สิบห้า
ข้อสิบห้าทำไมครับ
Sample space ไม่กอไก่นะ sample space ไม่เป็นเหตุการณ์
Sample space เป็นเหตุการณ์ เป็นเหตุการณ์
แล้วมันถูกตรงไหนครับ มันถูกตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ อ๋อโอเค กลับไปที่ข้อสี่สิบห้าฮะ บอกว่า sample space เป็นเหตุการณ์ฮะไม่ใช่ไม่เป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์เพราะนั้นข้อที่ถูกต้องเหลือข้อเดียวคือคอควาย ข้อนี้ผิดนะฮะ ครูอ่านครูบอกว่า sample space เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ sample space เพราะนั้นถูกต้องแล้วเขาเขียนว่าไม่เป็นเหตุการณ์นะครับโอเคครูผิดพลาดเอง มาดูข้อสี่สิบแปด สี่สิบแปดอ่านโจทย์สิ อ่านโจทย์สิอ่านในใจได้ไหม อ่านโจทย์สิ <coughs> Love you everybody จะเอาด้วยมันไก่แฮมแอมติดกันจะเอาด้วยเหรอ หมดปัญญา อยากศึกษาเคล็ดลับให้ดี เด็กชายมานะขายหนังสือพิมพ์อยู่ อยู่เลย อยู่ ตรงสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งระหว่างวันช่วงไฟมีรถยนต์ รอติดไฟแดงสามคัน แต่ละคันจะซื้อหนังสือพิมพ์ไม่เกินหนึ่งฉบับ ข้อสรุปใดถูกต้อง เด็กชายมานะขายหนังสือพิมพ์อยู่สี่แยกไฟแดงมีรถอยู่สามคันจอดเรียงอยู่ รถแต่ละคันจะซื้อหนังสือพิมพ์ไม่เกินหนึ่งฉบับ Sample space Sample space จะเป็นยังไง Sample space ดูช้อยดิ Sample space ได้เป็นข้อไหนที่ดีที่สุด ฮะ เป็นเท่าไหร่ดี Sample space Sample space ต้องเกิดขึ้นได้กี่แบบ Sample space เกิดได้กี่แบบ แปดแบบเพราะฉะนั้นตอบ กอไก่นะฮะเพราะว่าเราไปถามเราถามคันแรกใช่ไหม ซื้อไม่ซื้อก็เกิดซื้อ หนึ่งเล่มกับไม่ซื้อเกิดได้สองแบบคันคันที่สองก็ซื้อไม่ซื้อก็เกิดได้อีกสองแบบคันที่สามก็เกิด ได้อีกซื้อไม่ซื้อสองแบบสองคูณสองเป็นแปดแบบเพราะนั้นโอกาสเกิดก็คือกอไก่ไม่ซื้อเลยสักคันศูนย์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  ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งคันที่สามซื้อ อ่าอันนี้มันพิมพ์ผิดตัวที่ตัวนี้ผิดนะฮะ ศูนย์หนึ่งศูนย์นะศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแบบ มันตอบกอไก่ ว่าเราคงถ้าเราคิดแบบขอไข่จะเป็นแบบนี้นะ มานะขายหนังสือได้สูงสุดคือสามเล่มไม่ได้ขายเลยสักเล่ม ก็คือกรณีศูนย์ หนึ่ง สอง สามแต่ลักษณะที่โจทย์ถามนั้นเราต้องถามรถทีละคัน นะฮะถามรถทีละคัน ก็เหตุการณ์เกิดได้แปดแบบ สี่สิบเก้าอ่านจุดสี่สิบเก้าดิมีใครทำมาก่อนหน้านี้ไหม มีแต่คนขยันบอก ถือกระดาษเปล่ากมา ถุงสองใบมีลูกปัดถุงละห้าเม็ด ถุงใบแรกมีลูกปัดสีแดงสามสีขาวหนึ่งและสีดำหนึ่ง สีแดงสามขาวหนึ่งดำหนึ่ง สีแดงสาม ขาวหนึ่ง ดำหนึ่ง นะฮะ ถุงที่หนึ่งถุงที่สองล่ะมีอะไรมั่งถุงที่สอง อ่านโจทย์ครับอ่านโจทย์ถุงที่สองบอกว่า มีลูกแก้วสีแดงสองขาวสาม ถูกไหม แดง แดงสองขาวสามถุงที่สอง ถุงที่หนึ่ง ถุงที่สองแดง แดงสามขาวสอง เขาให้เราหยิบยังไงอ่านโจทย์ด้วยเงื่อนไขในการหยิบ เงื่อนไขในการบอกว่า ถ้าหยิบลูกปัดสองเม็ดจากถุงละหนึ่งเม็ด ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกปัดสีเหมือนกันเป็นเท่าใด หยิบ เอ็น เอส เกิดหยิบมั่วๆได้กี่แบบนะ เอ็น เอส หยิบครั้งแรกหยิบจากถุงแรกหนึ่งลูกห้าลูกหยิบมั่วๆได้ห้าแบบ เอ็น อี ครั้งถุงที่สอง ห้าลูกหยิบมั่วๆได้ห้าแบบเป็นยี่สิบห้าวิธีเพราะหยิบทีละครั้งหยิบสองครั้งหยิบครั้งแรกได้ห้าแบบหยิบครั้งสองห้าแบบคูณกันนะ เอ็น เอส ต้องคูณกัน เอ็น อี ล่ะ หยิบให้ได้สีเดียวกัน เราก็ต้องดูว่าถ้าลูกแรกที่เราหยิบมันเป็นแดง แดงถุงลูกที่สอง แดงด้วย นะถุงที่สองนี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองถ้าเราหยิบได้ขาว ขาว ถุงที่หนึ่งถุงที่สองก็ต้องเป็นขาวด้วย เพราะเขาต้องการสีหยิบด้วยกัน เพราะในการหยิบแดงครั้งที่หนึ่งถุงที่หนึ่งมีสามทางเลือก ถุงที่สองก็มีอยู่สามทางเลือกเป็นเก้าวิธี ขาวล่ะ ก็มีสองทางเลือก อันนี้สองทางเลือก นะฮะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นทั้งหมด สิบเอ็ดเหตุการณ์ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า แดงสีเดียวเหมือนกัน
ถุงที่สองแดงมีสอง
ถุงที่สองแดงมีสอง
ขาวมีสาม
ขาวมีสาม ขอโทษ แดงสามสองนะฮะตรงนี้เป็นสอง ถุงแรกหยิบได้สามทางเลือก ถุงที่สองหยิบได้สองทางเลือกเหลือหกทางเลือก ถ้าขาวเป็นหนึ่งขาวเป็นหนึ่ง ครั้งที่สองเป็น สาม สามคูณหนึ่งเป็นสามเป็นเก้าทางเลือกเป็นเก้าส่วนยี่สิบห้า หยิบคิดทีละส่วนทีละส่วนไป แต่ไม่เข้าหน่อยก็ไม่ได้ ข้อที่ห้าสิบน่าจะไม่มีอะไร A เป็นจำนวนที่เลือกสั่งไอศครีมหนึ่งรสจากร้าน <coughs> ซึ่งจำหน่ายไอศครีมเจ็ดรส มันโอกาสที่ A จะเกิดก็คือเกิดขึ้นได้เจ็ดเหตุการณ์ เจ็ดเหตุการณ์ นะฮะเจ็ดรส A เป็นเจ็ดส่วนนะ จำนวนที่เลือกซื้อสั่งไอศครีมหนึ่งรสจากร้านซึ่งจำหน่ายไอศครีมเจ็ดรส มัน A ก็คือเจ็ดส่วนเจ็ดตัวเจ็ดทางเลือกที่เป็นไปได้ และ B คือจำนวนที่เลือกซื้อสลาก กาชาดและสลากออมสินพิเศษและสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งมีวางจำหน่าย เพียงอย่างละหนึ่งใบ นะฮะ ไม่เลือกซื้อเลยไม่ได้ข้อสรุปใดถูกต้อง นะข้อสรุปใดถูกต้อง เราจะเลือกซื้อสลาก เราจะเลือกซื้อสลากสลากมีสามชนิด สลากมีสามชนิดสลากใบละหนึ่งใบนะการกุศล การกุศล สลากออมสิน กินแบ่งรัฐบาล มีสามชนิดกินแบ่งอย่างละหนึ่งใบใช่ไหม โจทย์บังคับว่า จะต้องเลือกซื้อหนึ่งใบไม่ซื้อไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ได้
ก็ต้องซื้อ
อย่างน้อยหนึ่งใบหรือเปล่าเขาใช้ว่าอย่างน้อยหนึ่งใบไหม เขาใช้คำพูดว่าไงอย่างน้อยหนึ่งใบหรือ ฮะ เขาใช้คำพูดว่าไง
ไม่ใช่ว่ามีมีขายเพียงอย่างละหนึ่ง
อ่ามีขายไม่ซื้อเลยไม่ได้ ไม่ซื้อเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันความยากของมันอยู่ที่ความยากของมันอยู่ที่เราจะเลือกซื้อแบบไหน ดูนะฮะ N N N ตัว B เนี่ยเป็นไปได้หนึ่งเคสที่หนึ่งคือไม่ซื้อเลยสักใบ ไม่ซื้อเลยสักใบก็ไม่ได้ ถูกไหมเขาห้ามห้ามใช่ไหม ซื้อ หนึ่งใบ กินแบ่งตัวใดก็หนึ่งก็ได้ซื้อใบหนึ่ง ซื้อใบหนึ่ง ซื้อใบหนึ่งใบมีกี่ทางเลือก สามทางเลือกใช่ไหมอันนี้ซื้อกรณีซื้อหนึ่งใบ ใบไหนก็ได้ซื้อสองใบ มีกี่ทางเลือกทีนี้ซื้อสองใบ อาจจะเป็นกุศลกับออมสิน กุศลกับกินแบ่งหรือกินแบ่งออมสินซื้อแบบการกุศลก็ เลือกแบบสองใบนะฮะได้สองแบบได้สามแบบกุศลกับออมสินหนึ่งแบบนี่หนึ่งแบบกุศลกับกินแบ่งอีกหนึ่งแบบ ออมสินกับกินแบ่งอีกหนึ่งแบบตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้สามวิธี ซื้อหนึ่งใบเกิดขึ้นได้สามวิธีออมสินอย่างเดียวกุศลอย่างเดียวแล้วก็กินแบ่งอย่างเดียว สามทางเลือกและซื้อทั้งหมดสามใบหนึ่งทางเลือก ถูกไหม ซื้อไม่ซื้อเลยไม่ได้ต้องซื้อแปลว่าซื้อหนึ่งใบมีกี่ทางเลือกอาจจะซื้อการกุศลหนึ่งทางเลือกและออมสินหนึ่งทางเลือกกินแบ่งหนึ่งทางเลือกแบบหนึ่งใบ อันนี้ซื้อแบบสองใบสองใบอ่ะการกุศลออมสินการกุศลกินแบ่งออมสินกินแบ่งเกิดขึ้นได้สามทางเลือกแต่ซื้อสามใบทั้งสามใบเกิดขึ้นได้วิธีเดียวรวมทั้งหมดวิธีเดียวรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้น A เท่ากับ B A เท่ากับ B จำนวนเหตุการณ์ในการเลือกกินไอติมไอศครีม มันมีเจ็ดรสก็ให้รสละ รสละ ให้เลือกรสละหนึ่งใบ ดูอะไร นึกว่าเล่นของ ข้อ ห้าสิบเอ็ด โอ้ข้อนี้ทุกคนน่าจะตอบได้ครับคิดเองเลยลูกเต๋าเที่ยงตรง สองลูกความน่าจะเป็นที่ได้ผลต่างของแต้ม มีค่าอย่างน้อยสี่ ผลต่างของแต้มมีค่าอย่างน้อยสี่มีอะไรบ้าง เริ่มจากหนึ่งก่อนหนึ่ง หนึ่งห้า กับหนึ่งหกนะอย่างน้อยสี่แต้มต่างกันสี่แต้มสี่แต้ม สอง สองหก หมดนะ สามไม่มีนะ สามไม่มีอย่างน้อยสี่แต้ม สี่มีไหม สี่หนึ่งสี่สองถึงสี่หกไม่มีสี่ไม่มี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามห้าสี่หกหนึ่ง กับ หกสองมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรือลูกเต๋าสองลูกคือหกคูณหกเป็นหนึ่งในหก ผลรวมของแต้มต่างกันอย่างน้อยสี่แต้มเป็นหนึ่งในหก ของเหตุการณ์ เอ้ยคนนี้แฟนเยอะเว้ย มีนักเรียนเอ้ยมีเหรียญกูเป็นนักเรียนอ่านเป็นนักเรียนได้ไหมวะ มีเหรียญเที่ยงตรงสามอัน ถ้าใส่สี ถ้าใช้สีแทนหมายเลขหนึ่งที่หัว และใช้ และใช้เขียนเลขสองที่ก้อยเมื่อโยนเหรียญทั้งสามอันพร้อมกัน ครั้งหนึ่ง ความน่าจะเป็นด้วยผลรวมของเลขที่หงายขึ้นมามีค่าไม่เกินห้าเป็นเท่าไหร่ การโยนเหรียญ นะฮะ แต่ไม่เกินห้านะฮะ ในการโยนเหรียญ สามเหรียญพร้อมกัน เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง คุณเขียนแบบแจกแจงนะ ที่ หางหางหางหมดเลย หาง หางก้อย ก้อยหางก้อย อันเดียวกันนะก้อยกับหางนี่ หัวก้อยก้อย หมดหรือยัง เท่าไหร่ดิ นะฮะ เขาบอกขึ้นก้อยกี่แต้มนะแต้มหนึ่งใช่ไหม ขึ้นก้อยแต้มหนึ่ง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 อันนี้แต้มรวมเป็นสาม หนึ่งหนึ่งสองแต้มรวมเป็นสี่ หนึ่งสองหนึ่งแต้มรวมเป็นสี่ อันนี้สองหนึ่งหนึ่งก็แต้มรวมเป็นสี่อันนี้อะไร สองสองหนึ่งแต้มรวมเป็นห้า สองหนึ่งสองแต้มรวมเป็นห้าหนึ่งสองสองแต้มรวมเป็นห้าสองสองสองแต้มรวมเป็นหก แต้มรวมเป็นหกเพราะฉะนั้นเขาถามว่า เขาถามว่า มีค่าไม่เกินห้า ผลรวมของแต้มที่หงายขึ้นมีค่าไม่เกินห้าไม่เกินห้ามันก็เป็นเท่าไหร่เจ็ด ส่วนแปดนะฮะเจ็ดส่วนแปดไม่เกินห้ามีหกอยู่ตัวเดียว เจ็ดส่วนแปด ในการโยนเหรียญหนึ่งสามครั้ง E เป็นเหตุการณ์ที่เกิดหัวสองครั้ง และ E สองเป็นเหตุการณ์ที่เกิด ก้อยสองครั้ง ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ E หนึ่งหรือ E สอง หัวสองครั้งกับก้อยสองครั้ง ใช้โจทย์เดิมได้นะ ก้อยสองครั้งก้อยสองครั้งก้อยสองครั้ง หรือหัวสองครั้ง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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หัวหรือก้อยสองครั้งเป็นหกใน แปด เป็นสามส่วนสี่ หาหกส่วนแปดหัวสองครั้งหรือก้อยสองครั้ง ข้อห้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สองฉบับโอกาสที่ถูกเลขท้ายสามตัวเป็นเท่าไหร่ สองฉบับ สองส่วนเท่าไหร่ เลขท้ายสามตัวเกิดขึ้นได้กี่แบบ หนึ่งพัน แบบนะ เอ็น เอส เอ็น เอส โอกาสที่เกิดเลข เลขตัวเนี้ยมันจะเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้าได้สิบทางเลือกใช่ไหม ถูกไหมเลขหลักร้อย เลขหลักสิบ ก็มีเลขศูนย์กับเลขเก้ามันศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้ใช่ไหมฮะเลขสลากออมสินเลขสลากลอตเตอรี่สิบทางเลือกอันนี้สิบทางเลือกเป็นหนึ่งร้อยแต่เราซื้อกี่ใบ ซื้อสองใบก็คือมีสองหมายเลขใช่ไหมครับ สองหมายเลขใน หนึ่งพัน หมายเลขก็เป็น หนึ่งส่วนด้วยห้าร้อยโอกาสถูกหนึ่งส่วนห้าร้อยเพราะนั้นเลิกซื้อนะฮะผมกำลังบอกตัวเอง เลิกซื้อมันซะโอกาสถูกน้อยมาก นักเรียนห้องหนึ่งมีสี่สิบคนห้าห้านะ มีผู้สมัครเป็นหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้อง และรองหัวหน้าห้องห้าคนเป็นชายสองหญิงสาม สมัครเป็น หัวหน้าและรองหัวหน้า ห้องหนึ่งมีนักเรียน สี่สิบคน สมัคร เป็น